คนไทยโหมงานหนักเสี่ยงเครียดพบสารพัดโรคทำงานหนักจะนำไปสู่ความสำเร็จ แต่ความจริงแล้วนะคะ มันนำไปสู่สารพัดโรคต่างหาก แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับคนทำงานยุคนี้ มาพูดคุยกันต่อใน Hungry Work ค่ะ คนไทยถูกปลูกฝังไว้ว่าถ้าเกิดเราทำงานหนักใช่ไหมคะ ก็จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้น แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าเรื่องนี้มันไม่จริงค่ะ แต่รู้อะไรไหมคะว่าสถิติคนไทยทำงานหนักแทบจะทุกปีเลยค่ะ อ้างอิงข้อมูลจากผลสำรวจของ จี เอฟ เค นะคะ พบว่าคนไทยมีจำนวนชั่วโมงการทำงานสูงถึง ห้าสิบจุดเก้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ค่ะ ซึ่งเป็นจำนวนตัวเลขที่สูงมากนะคะ โดยปกติแล้วมาตรฐานชั่วโมงการทำงานควรที่จะอยู่ที่ สี่สิบถึงสี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ค่ะ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรุงเทพได้ติดท็อป ห้า จาก หนึ่งร้อย เมืองทั่วโลกนะคะ ที่มีสถิติคนทำงานหนักที่สุด ซึ่งข้อมูลนี้นะคะ มันได้สอดคล้องกับข้อมูลของมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ ซึ่งได้ทำการวิจัยพบว่าคนกรุงเทพ เจ็ด ใน สิบ นะคะ มีภาวะหมดไฟในการทำงานค่ะ ซึ่งสาเหตุหลักๆ ก็เกิดจากการทำงานหนักและทำให้เกิดอาการเครียดสะสมค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าสาเหตุอะไรที่ทำให้คนไทยต้องทำงานหนักขนาดนี้ ซึ่งจริงๆแล้วมันมีหลายปัจจัยมากเลยค่ะ แต่หลักๆนะคะจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจค่ะ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้ดีเลยนะคะว่าค่าแรงในไทยมักจะสวนทางกับค่าครองชีพค่ะ และยิ่งทำงานในกรุงเทพแล้วนะคะ แน่นอนว่าค่าใช้จ่ายก็มีเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ และปัญหานี้นะคะทำให้หลายคนเลือกที่จะทำงานหนัก และบางกลุ่มก็พยายามหาอาชีพเสริมเพื่อเข้ามา support ค่าใช้จ่ายที่มากเกินไปค่ะนอกจากเรื่องเศรษฐกิจแล้วนะคะ ส่วนต่อไปจะเป็นเรื่องของค่านิยมทางสังคมค่ะ สังคมไทยทุกคนคงจะรู้ดีนะคะว่าการที่เราทำงานหนักหรือขยัน มักจะถูกมองว่ามีความรับผิดชอบสูง และก็ทำให้มีความมั่นคงในชีวิตค่ะ และสิ่งนี้นะคะมักจะถูกคาดหวังจากครอบครัวค่ะทำให้คนทำงานที่ทำงานหนักอยู่แล้ว เกิดภาวะเครียดสะสมได้ค่ะ และอีกหนึ่งปัจจัยนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของรูปแบบการทำงานค่ะ รูปแบบการทำงานรวมไปถึงระบบภายในองค์กร บางครั้งก็ไม่ได้ support พนักงานขนาดนั้นค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ก็คือบางองค์กรเน้นให้พนักงานทำงานนอกเวลา แต่ว่าไม่ได้มี โอ ที ให้ค่ะ หรือว่าบางองค์กร job description ระบุอีกอย่าง แต่พนักงานทำงานอีกอย่าง ซึ่งทำให้พนักงานหลายคนทำงานหนักเกินไปค่ะและนี่ก็เป็นเหตุผลหลักๆนะคะ ที่ทำให้คนทำงานส่วนใหญ่ต้องทำงานหนักค่ะ แต่ต้องเข้าใจนะคะว่ารูปแบบการใช้ชีวิตของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันค่ะ บางคนมีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบต่างกัน และที่สำคัญบางทีนะคะ อาจจะเลือกไม่ได้นะคะว่าตัวเองต้องทำงานหนัก แต่สำหรับบางคนก็ไม่ได้มีทางเลือกให้มากหนักนะคะ ก็ต้องทนทำงานหนักกันต่อไปค่ะแต่รู้ไหมคะว่าคนไทยมีอัตราเครียดสะสม และมีปัญหาสุขภาพจิตเหยียบ สิบ ล้านคนเลยนะคะ และเป็นจำนวนที่สูงมากถ้าเทียบกับทั่วโลกค่ะ อ้างอิงข้อมูลจากสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะคะ ชี้ว่าคนไทยมีปัญหาสุขภาพจิตนะคะ แล้วก็มีอัตราเพิ่มขึ้นสูงอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ยังพบว่ามีความเครียดสะสมสูงถึง สิบห้าจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็เสี่ยงเป็นโรคซึมเศร้าถึง สิบเจ็ดถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นจำนวนที่สูงมากเลยค่ะและนอกจากความเครียดนะคะ คนทำงานเองก็ต้องเผชิญกับโรคภัยที่เกิดจากไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตด้วยค่ะ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้กันดีนะคะว่าคนทำงานสมัยนี้มักจะพักผ่อนน้อยไม่ออกกำลังกาย และที่สำคัญก็กินอาหารไม่มีประโยชน์ด้วยค่ะ บวกกับความเครียดจากการทำงานก็ทำให้คนทำงานเกิดภาวะเครียดสะสม และทำให้เกิดโรคต่างๆได้ค่ะมีนจะยกตัวอย่างโรคที่กำลังฮิตอยู่ในหมู่คนทำงานในยุคนี้นะคะ เชื่อไหมคะว่าคนไทยกว่า ยี่สิบ ล้านคนเป็นโรคกรดไหลย้อนค่ะ และที่สำคัญมักจะพบในกลุ่มคนทำงานค่ะ เพราะด้วยพฤติกรรมการทำงานของคนยุคนี้นะคะ และไลฟ์สไตล์ที่ต้องเร่งรีบมากกว่าเดิมนะคะ บางครั้งอาจจะไปกระทบกับการกินค่ะ ยกตัวอย่างเช่นการกินอาหารไม่ตรงเวลานะคะ แล้วก็คนทำงานสมัยนี้มักจะชอบกินอาหารฟาสต์ฟู้ดด้วยค่ะ และความเครียดสะสมก็มีส่วนทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานผิดปกติได้ค่ะและคนทำงานส่วนใหญ่มักจะเกิดอาการปวดหัวค่ะ เพราะสาเหตุหลักๆเกิดจากความเครียด พักผ่อนไม่เพียงพอ มันก็ส่งผลให้เกิดโรคไมเกรน เนื้องอกในสมอง และรวมไปถึงเลือดออกในสมองได้ค่ะ และจากผลสำรวจขององค์กรอนามัยโลก ดับเบิลยู นะคะ เขาได้ชี้ว่าโรคปวดหัวมีมากถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และถ้านับเป็นจำนวนของประชากรโลกนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ สามจุดพันล้านคนค่ะและปัจจุบันนะคะ ปัญหามลภาวะทางอากาศ รวมไปถึงฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็มีเพิ่มมากขึ้นค่ะ ทำให้มันส่งผลต่อความผิดปกติของภูมิคุ้มกันค่ะ เพราะด้วยสภาพแวดล้อมการทำงานส่วนใหญ่นะคะ มักจะอยู่แต่ในห้องแอร์ค่ะ และพอออกไปข้างนอกเราก็จะเจอกับอากาศร้อนใช่ไหมคะ ก็จะทำให้บางครั้งอุณหภูมิร่างกายปรับไม่ทัน ส่งผลทำให้ร่างกายอ่อนแอค่ะ แต่ถึงยังไงก็คงห้ามไม่ให้คนทำงานหนักโหมงานได้นะคะ แต่ทุกคนก็ต้องหันมาดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยค่ะ เพราะถ้าเกิดสมมุติร่างกายเราแย่ลงอาจจะทำให้เสียทั้งงานและเสียสุขภาพได้ค่ะ ไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆเกี่ยวกับตลาดแรงงานนะคะ อย่าลืมกดติดตาม Hungry Work กดไลค์กดแชร์ช่อง jobbkk Official ค่ะ